ครับ magazine ตัวนี้นะครับก็เป็น magazine แบบโรตารี่นะครับ ก็คือจะม้วนนะครับม้วนเป็นวงกลมนะครับ ก็ใส่คล้ายๆกันเนี่ยกดเข้าไป ถ้าเราใส่ตรงนี้มันก็ไม่สามารถกดลงได้นะเราต้องใส่ช่องด้านหน้านะใส่ตรงนี้ก็จะโดนจานท้ายนะครับมันมีแรงอัดน้อย หัวกระสุนน้อย
ทำไมมันไม่ลง <laughs> ทำ
ทำไมไม่ลงใช่ไหม
ไม่ลง
ก็กดแล้วดันไปข้างหลัง
ค่ะขอดูหน่อย
นี่ครับ กดอีกทีใช่ไหมนี่กล้องดูชัดๆนะครับ กดในแนวนี้นะครับ ถ้าอยู่แนวนี้กดไม่ลงเพราะว่าจานท้ายจะโดนนะครับ โดนขอบ
ค่ะ
ก็กดแถวตรงแนวนี้เนี่ยแล้วก็ดันไปข้างหลัง
เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าแนวยิงนะ
ครับผม ตอนนี้ปืนปลอดภัยครับ ไม่มีกระสุนอยู่ ช่างภาพไปที่แนวยิงได้
โอ้โหมันก็ยัดยากหน่อยนะ
ยากๆหน่อยนึงเพราะว่ายิ่งใกล้ๆสิบนัดเนี่ย มันจะยิ่งสปริงยิ่งแข็งนะครับ
โอ้
ตอนนี้นัดที่หกเองเลยนะเนี่ย แน่นแล้วใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อเป็นเล็บเลยเลยยากโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวยัดให้ครับนี่อ่ะหกเอาทั้งสิบไหมหก
เอาเป็นสิบเลยเหรอคะจะจะให้หนูรัวเหรอคะจริง
เจ็ด แปดเก้าก็ตรงนี้คงจะรัวไม่ได้แล้วครับผมเพราะถ้ารัวกลุ่มก็จะไม่สวยอ่าเราไปรัวในแผ่นเหล็กดีกว่าแต่แค่ว่า
ๆอือหือ
ให้ให้ลองแค่ใส่สิบก็พออ่านะตอนนี้ครบสิบแล้ว
เรา
ครับ
หรือเราจะย้ายไปรัว
อยากจะ
เป้าคนก็ได้
อยากจะรัวเลยไหมครั้งแรกอยากจะรัวเลยไหม
ไหม แล้วรัวก็ไปรัวรูปคน
อ่าถ้าถ้ารัวรัวก็รัวตรงนู้น
รัวตรงสีขาวเนี่ยนั่งตรงนี้
ครับมันมานั่งดูก่อนก็ได้
นั่งนั่ง
ไหนคะอ๋ออ๋อเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
เห็นไหมยัง ครับ
แต่แต่ crosshair นี่ผมไม่ได้เปิด
อ๋อ
ครับ
อ่าหยุด
อ่า
โอเคค่ะ
ฉะนั้นน้องอายก็ดูตรงนี้อย่างเดียว
เพราะว่าเป้ามันใหญ่
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเหมือนเป้าต่อสู้
แล้วไอ้แดงๆนี่มาจากไหนอะคะ
ผมเปิดก็มันใส่ถ่าน ปิดได้เปิดได้ เห็นปะลืมสองตาก็จะเห็นสีแดง
ค่ะ
ทาบ
ไม่
โน่นอยู่บนยิงดินโน่น
ถ้าถ้าไอ้แดงๆเนี่ยมันอยู่ในจอนี่หรือว่ามัน
เปล่าครับ มันฉายจากจุดนี้
มัน อ่า
อ๋อมาฉายไป
ขึ้นมาตรงนี้
มันโดนโดนท่ากระจกฉายเลเซอร์ตัวเนี้ยนิดเดียวเอง
อยู่ตรงนี้มีเลเซอร์อยู่ตรงนี้
อ่าตัวนี้ใช้ถ่านนะครับ
อืม
ทีเนี้ยจุดแดงของเราอ่ะถ้าไปมองพอมองผ่านแล้วทาบกับเหล็กอ่ะ
คาบตรงไหน ตรงนั้นคือ
ตอนนั้นคือโดนโดนหมดครับ
อ๋อ
ลืมสองตาเลยนะ
เราสามารถยิงเร็วได้ด้วยครับตรงเนี้ย
รัวได้เลยตึ๊ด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 ได้เลย
ถ้ามันมากก็ลุกขึ้นมายิง <laughs> ลุกขึ้นมายิงเพจพวกนั้นก็จะให้ยิงเป้าเดียวก็ได้นะครับผมยิงรัวๆไปเลยเก็บภาพช็อตอะไรไว้
เออแบบลุก
อย่างเงี้ยครับ
ก็ รัวๆก็คือเราก็ลั่นไกเยอะ
ลั่นไกเยอะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ชัวร์ก็จะลองยิงช้าๆทีนัดตั้งตั้ง
ใช่ เร็วๆเลย
ๆค่ะ
ตั้งเป็นจังหวะก่อนก็ได้
ค่ะ
อ่า การนั่งนั่งกับห่างไปไหมถ้าไม่ห่างห่างเกินไปก็ขยับเก้าอี้เข้ามา ปืนได้ ลักษณะการยืนการนั่งนะเอวแอนคือเขาจะอยู่ตรงฝั่งนี้หน่อยนึงมันจะได้องศาตัวเรากับปืนอ่ะง่ายขึ้นเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
พานท้ายตัวปืนอาจจะอยู่นะครับไหล่ด้านขวา
อันนี้ก็ก็ไม่ดีดใช่ไหมคะเราไม่ต้องนั่งก็ได้ใช่ไหม
อ่าเพราะถ้าเราถ้าเราขยับไปขวาปุ๊บมันก็ทำให้เราแอนไปอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ต้องขยับ ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เห็นไหมสังเกตว่าเก้าอี้อยู่ซ้ายแนวปืนอยู่ขวาพานท้ายจะอยู่ตรงไหล่ขวาเราพอดี
ค่ะ
เห็นไหมตะกี้เก้าอี้อยู่ขวาทำให้เราต้องเอียง ปวดหลังเปล่าๆครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อแดงแดงหายไปไหนแล้วเหรอคะ หืม
จุดแดงหายแล้วเหรอไม่น่าหายนะครับ
อ๋อโอ้ โอ้ ค่ะ
เจอนะ
อยู่ข้างบนเลย
ก็ต้องยกก็ต้องยกอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็ โอ้ก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ ก็มันอันนั้นนาย กระบอกปากกระบอกมันชี้ขึ้นอ่ะ
ดึงเข้าอะค่ะ
ครับผมดึงแล้วปล่อยครับ
ดึงเข้าแล้วปล่อย
ใช่ครับ แล้วก็ดู safe ตอนนี้ safe หรือยัง อ่าตอนนี้สามารถยิงได้นี่คือนี่คือ safe นี่คือปลด safe ครับ
อันนี้คือยิงได้แล้ว
ยิงได้แล้วครับก็คือเราต้องเล็งก่อนนะอย่านิ้วอย่าเพิ่งเข้ากล่องไก
เออ
เหมือนเดิม
อันนี้ก็ ไม่อันตรายอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เตะเลย
ไม่มีอันตรายเพราะว่าอ่าการหน้านายยิงของเราไม่มี ไม่มีผู้คนไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้านหน้าปากกระบอกห่างที่ทางที่ปลอดภัยนะครับ ก็สามารถเหนี่ยวไกได้เลย ก็เนี่ยครับผมพานท้ายไม่ได้เข้าร่องไหล
ต้องเข้าไหมคะ
เข้าครับทำเหมือนปืนยาวเมื่อกี้เลยครับ
เราต้องขยับมันเข้ามาหรือเปล่า
ขยับเข้ามาครับผม ค่อยๆนะครับเพราะตอนนี้รังเพลิงมีกระสุนอยู่ หาจังหวะตำแหน่ง
ไหลหนูไม่ถึงหรือเปล่า
ก็อ่านี่ ครับ ถ้าไม่ถึงก็เอาปืนเข้ามาเนี่ย
โอเคค่ะ
ครับ
อุ้ย
ลืมสองตาเลยนะครับ
ยิงเลยหรือเปล่าคะ
ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวดูซิ
ผมปลด safe ให้แล้ว
ปลดให้แล้วนะครับโอเคถ้างั้นขึ้นลำยัง
ครับ ขึ้นลำแล้วครับ
ค้างมันค้างไม่สุดอ่ะ
ค้างใช่ไหม อ๋อไม่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เสร็จแล้วขึ้นแล้วปล่อย
พร้อม
ครับ
เนี่ยเหมือนเดิมเลย
ทีนี้จัดท่าทาง จัดท่าทางเหมือนเดิมครับผมเหมือนยิงปืนยาวเมื่อกี้เนี่ยครับ ก็ถ้าจะให้สวยก็เอามือ
ลอง
ค้ำตรงเนี้ย
สอดข้างใต้
ลองตรงนี้ สวยกว่า
สอดใต้สวยกว่า
เอาสอดใต้สวยกว่าครับ มือตรงเนี้ยไม่ต้องจับเอาสอดใต้เหมือนเดิม
อย่างนี้เหรอคะ
อ่ามือฝ่ามือเราจะต้องอยู่อย่างเงี้ย คล้องตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนะ
โอเคใส่ safe ไว้ก่อนนะครับ
ครับ นิ้วลงไกลโอเค safe เนี่ยครับผมก็ใช้ร่องมือของเราเนี่ยประคองตรงนี้แล้วใช้ฝ่ามือของเรา จะโดนอาจจะทาบกับต้นแขนแบบนี้ เนี่ยทีนี้เราก็ประคองง่ายละเหมือนกับว่า ปืนเบามากเนี่ยเพราะว่ามีขาซ้ายช่วยแล้วก็ฝ่ามือตรงนี้ก็ประคองด้านหลัง ไว้นะครับ ศูนย์เล็งง่ายมาก
โคตรง่ายเลยใช่ไหมครับ
ครับ ประทับเลย นี่นะครับผม แบบนี้
ต้องให้อายคุ้นกับจุดสองสองก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขยับ <laughs> จริงๆแล้วผมยิงดูว่าคุณเอ๋ ผมว่าไม่รู้ผมรู้สึกเองว่าอ่ะ
อันนี้
ยิงได้เลยไหม
ปลด safe
ยิงเลยเหรอ
ปลด safe เข้า
อ่า
ครับ
เอาเลย
ยิงเลยเหรอคะ
เอาเลยผมเอาใจช่วยอยู่ รัวๆเลย นะโดน ง่ายไหม
อ๋อแต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่เห็นว่าเรายิงตรงไหนถูกไหมคะ
ใช่ครับอ่าหมดละ
อ่าหมดจบ
ครับ ยิงแล้วหัวเราะมีความสุข
เราก็ วิธี อ่ะอันนี้เวลายิงเสร็จแล้วยังยังไม่จบขั้นตอนความปลอดภัย เราก็จะต้องปลด
อ่า
safe แล้วก็เคลียร์ปืน เคลียร์เคลียร์รังเพลิง แปลว่าว่าไม่มีลูก
แล้ว
อ่า
แล้วปอกมันไปไหนแล้วอ่ะ
ปอกมันกระเด็น
ก็ตกอยู่แถวเนี้ย
ตกไป
อ๋อ
ครับ
ยิงได้เลยเนาะ
ได้เลยได้เลย ลองเหนียวเลย โดนละหนึ่ง สองโดน โดนครับ โดนครับ ต่อเลยครับ
ไปไหม
โอเคได้ทีนี้ก็ เป้าพลิกมาตั้ง
อันนี้ค่ะ
เออโอ้โห
โดนทุกเม็ดครับ
โดนทุกเม็ด
อ๋อ ค่ะก็มัน
อะไรเอ่ย
มันมีอันนั้นไงคะมีแดงแดง
หืม
มีแดงแดงอยู่
โดนทุกเม็ด
แล้วก็ทำการ save ลูกเลื่อนก็ใช้ตัวนี้ เห็นละอ่ากดค้าง ลูกเลื่อนก็จะคาตรงนี้โชว์ให้เห็นว่าปืนปลอดภัย
ปลอดภัย
กดกด save อ่า แค่นี้แหละ ง่ายมากสิบสองสองเป็นอะไรที่ยิงง่ายยิงสนุก แล้วก็ราคาไม่แพงจะแพงตรงชุดแต่งกับ ชุดเล่น
กิเลสคนครับ คือกระบอกนี้เนี่ย
ตัว
ตรงๆเลยคือสรุปว่าทำไปทำมาเหลือแต่กะโหลก ที่เป็นของแท้ เดี๋ยวคุณครูครูเอ๋รีบไปไหนหรือเปล่า
อือหือ
ไม่รีบครับผม
อ๋อ ก็คือวันนี้มาถ่ายคลิปเลย
ครับ
ก็รีวิวไปได้เรื่อยๆ